เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในประเทศเวียดนาม เป็นเมืองที่มีความหลากหลาย สถาปัตยกรรมที่มีความเป็นยุโรป อาคารสไตล์ฝรั่งเศสที่ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์ อพาร์ตเมนต์ที่เต็มไปด้วยคาเฟ่เสียงรถราขวักไขว่ทั้งหมดนี้คือโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม
และ
Cat Lai เทอร์มินอลบริหารโดยบริษัทไซ่ง่อนนิวพอร์ตคอร์ปอเรชั่นเป็นรัฐวิสาหกิจที่บริหารและประกอบการท่าเรือให้บริการด้านโลจิสติกส์เป็นลำดับหนึ่งของประเทศเวียดนาม มีบริษัทในเครือ 29 บริษัทให้บริการท่าเทียบเรือ 16 แห่งในประเทศเวียดนาม Cat Lai เทอร์มินอลเป็นท่าเรือที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดของเวียดนาม ตั้งอยู่ในเมืองโฮจิมินห์เป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งที่สำคัญของประเทศ เป็นท่าเรือแม่น้ำที่มีปริมาณตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเวียดนาม Cat Lai เทอร์มินอลมีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2023 เฉลี่ย 5.33 ล้าน TEU ต่อปี มีอัตราเติบโตเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3% สินค้าทางการเกษตร เป็นสินค้าที่มีการนำเข้าส่งออกผ่านท่าเรือ Cat Lai มากที่สุด เช่น ข้าว กาแฟ นม อาหารสัตว์ อาหารทะเล ผลไม้ และอุตสาหกรรมสิ่งทอประเภทเสื้อผ้า เส้นทางการเดินเรือจากท่าเรือ Cat Lai ไปยังภูมิภาคเอเชีย มากกว่า 200 เส้นทางต่อสัปดาห์ มีการเชื่อมต่อกับเมืองสำคัญต่างๆทั่วภูมิภาคเอเชีย ภายในท่าเรือ Cat Lai แบ่งเป็นโซน A โซน B และโซน C เป็นท่าเรือแม่น้ำที่มีขนาดความยาวหน้าท่ากว่า 2 กิโลเมตร และมีระดับความลึกหน้าท่า 12 เมตร โดยมีปั้นจั่นยกตู้สินค้าหน้าท่าจำนวน 26 คัน และปั้นจั่นยกตู้สินค้าในลานแบบล้อยางอีก 86 คัน ลานวางตู้สินค้ามีพื้นที่ 1.6 ตารางกิโลเมตร สามารถรองรับตู้สินค้าได้กว่า 6 ล้าน TEU ต่อปี พร้อมให้บริการเรือสินค้าได้ถึง 81 ลำต่อสัปดาห์ ด้วยภูมิศาสตร์ที่ตั้งของเวียดนามที่มีพรมแดนร่วมกับประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีน ทั้งยังอยู่ใกล้กับเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญ ส่งผลให้มีการขนส่งสินค้าทางน้ำระหว่างประเทศในทุกภูมิภาค เวียดนามจึงเป็นประเทศที่มียุทธศาสตร์ทางการค้าที่ทั่วโลกต่างพูดกันว่าเป็นเสือตัวใหม่แห่งเอเชีย จากการประชุมร่วมกันพบว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยและไซ่ง่อนนิวพอร์ตเป็นรัฐวิสาหกิจประกอบการท่าเทียบเรือรวมถึงท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือ Cat Lai เป็นท่าเรือแม่น้ำมีลักษณะการประกอบการที่คล้ายคลึงกัน จึงสามารถนำแนวทางด้านการจัดการโลจิสติกส์มาบริหารจัดการท่าเทียบเรือ เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก